นั่นกันด้วยพวกผม My King TV อีกแล้ววันนี้ผมจะมารีวิวเกมมารีวิวเข็มขัดมาสไรเดอร์เอกเซลกันนะครับ มาวิธีเล่นก็กดไปที่ driver เลย เคยเล่นนะครับ น่าสวยเลย กดท่าไม้ตาย นี่ กดท่าไม้ตายหลัก เอาเข็มขัดออก เอานี่ใส่ กด สตาร์ท แปลงร่างเรียบร้อย นี่ สวยเลย ถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตายหลัก ถ้าไม่ตายหลักเป็นไง สวยไหม มันเป็นไงล่ะ ร่างต่อไป มาสตาร์เจอร์เนี่ยร่างใหม่ร่างสีทองด้วย โหดเปล่า ฟังเสียงของท่าไม้ตายของมัน ท่าไม้ตายหลัก คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมขอไปแล้ว สวัสดีครับ